ทันทุกประเด็น เห็นทุกความเคลื่อนไหว เข้าใจทุกสถานการณ์ กับทันข่าววุฒิสภา
ค่ะ
เอ่อผมจึงเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญขณะนี้เนี่ย เขียนกฎหมายแต่เพียงว่า ให้แก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราผมขออนุญาตยกตัวอย่างสองห้าหก เอ่อบอกว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยหมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์เอ่อแล้วก็เรื่องขององค์กรอิสระทั้งหลายเพราะอะไรองค์กรอิสระก็มีตั้งแต่ปปชกกต
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยถ้าสมมติว่าฝ่ายการเมืองมีอำนาจมากแล้วองค์กรอิสระไปตรวจสอบ อาจจะอยากยกเลิกไงใช่ไหมก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปใช้อำนาจของสภาแล้วอย่างที่ว่าล่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยคือกึ่งหนึ่งก็พอละก็แก้รัฐธรรมนูญได้แล้วก็ให้องค์กรเหล่านี้ที่กำลังตรวจสอบทุจริตหมดไปเลย
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอันตรายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อเราเราเขาบอกว่าถ้าจะทำแบบนั้นได้เนี่ยต้องไปถามประชามติก่อน
ค่ะ
อันนี้คือหมายความว่าเป็นหลักที่แก้ได้แต่ต้องถามประชามติก่อนซึ่งการที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ก่อนนั้นๆเนี่ยที่ว่าเสียงข้างมากมันหักไปแล้วมันทำให้เกิดวิกฤตการเมืองเนี่ยอาจารย์มีชัยกับคณะกรทท่านจึงเห็นว่า ท่านไม่ขัดแย้งนะที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ที่จะให้ใช้เสียงกึ่งหนึ่งเหมือนเดิมแต่ ขอว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องฟังเสียงข้างน้อยด้วยนะจะต้องมีสส
ค่ะ
ในวาระสามที่ลงมติเนี่ย ต้องมีสส เสียงข้างน้อยรวมกันคือฝ่ายค้านเนี่ยรวมกันเอ่อถ้าร้อยละยี่สิบคัดค้านเนี่ยก็แก้ไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่เยอะครับร้อยละยี่สิบของของของพรรคร่วมรัฐบาลไอ้พรรคฝ่ายค้านอ่ะก็ห้าหกสิบคนเองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเห็นชอบก็ก็ผ่าน
อืม
แล้วก็มีเงื่อนไขไว้อีกหนึ่งว่าเพื่อให้ดูแลเสียงข้างมากแต่รักษาสิทธิเสียงข้างน้อยเนี่ยสวมีสองร้อยห้าสิบคน
ค่ะ อืม
ท่านก็เขียนไว้ว่าเออถ้ายังไงต้องฟังสวด้วยนะถ้าสวหนึ่งในสามเขาคัดค้านเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือแปดสิบสามคนแปดสิบสี่คนเนี่ย มันก็ไม่ผ่านนะเพราะฉะนั้นจะต้องเกิดความเห็นเห็นชอบของ
ค่ะ
ของรัฐสภาร่วมสส
อืม
สวเนี่ยไม่ได้เอาครึ่งหนึ่งหรือหรือสามในสี่เหมือนสหรัฐอเมริกาอย่างที่ผมยกตัวอย่างแต่เอาแค่หนึ่งในสามเองถ้าเห็นชอบก็ก็แก้ไขได้
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่คือหลักการ
อืม
แล้วก็หลักการที่ที่สองก็คือ เรื่องพวกนี้ต้องทำประชามติถ้าเป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าเรื่องง่ายๆนะครับแก้ไข
อืม
ธรรมดาหรืออยากจะแก้เรื่องเกี่ยวกับบางเรื่องบางราวที่ไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระไม่เกี่ยวข้องกับที่มาสสสวหรือหรืออำนาจการใช้บางอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะ
อืม
เราก็ไม่ต้องถามประชามติแก้ได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นสามหลักที่ว่าคือหนึ่งแก้ไม่ได้ กับแก้แก้ได้แต่ยากขึ้นต้องถามประชามติกับสามคือแก้ง่าย
ค่ะ อืม
บังเอิญการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญขณะนี้คราวที่ผ่านมานะมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดยติ
ค่ะ
เป็นยติของพรรคร่วมรัฐบาลหนึ่งยติพรรคร่วมฝ่ายค้านหนึ่งยติ
ค่ะ
ของพรรคชนที่นำโดยไอลอว์หนึ่งยติสามอันเนี้ยแก้โดยให้เป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาหมดทั้งสามร่างแต่มีสี่ร่างของพรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยนำมานะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เป็นการแก้ไขรายมาตราแต่พอไปแก้แล้วให้ไปร่างรัฐธรรมนูญเอาอำนาจที่ได้มาจากประชาชนให้เกิดรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
สสสวครมศาลองค์กรอิสระเนี่ยเป็นเขาเรียกองค์กรที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ไม่ได้เกิดมาแล้วทำให้กำเนิดรัฐธรรมนูญนะ
อืม
รัฐธรรมนูญให้กำเนิดรัฐธรรมนูญเป็นแม่
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วแล้วสสสวเป็นลูกที่เกิดขึ้นครมเป็นลูกศาลรัฐธรรมนูญปปชกกตเป็นลูกหมดเลย
อืม อืม
แต่มีคนที่ใหญ่กว่าแม่อีก
อืม
ก็คือมติประชาชนในประชามติผู้ให้กำเนิดรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
เพราะหลักที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยลูกไปฆ่าแม่ไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แต่ลูกขอแก้ไขได้ต่อรองบอกขอแก้ไขมามาตราอย่างนี้นะถ้าแก้ง่ายก็ไม่ต้องถามประชามติ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแก้ยากบางเรื่องที่กำหนดไว้
อืม อืม
ก็ไปถามประชามติต้องกลับไปถามประชาชนว่ายอมไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วสำคัญเลยถ้าลูกบอกว่าจะขอรื้อกติกาใหม่ที่ตกลงกับแม่นะ
อืม
ที่ผู้ให้กำเนิดเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปถามคนที่ใหญ่กว่าแม่
ค่ะ
คุณยาย
<chuckles>
ผู้ให้กำเนิดผู้ให้กำเนิดรัฐธรรมนูญคือประชาชน
ค่ะ อ๋อ
เพราะ ขั้นตอนขณะนี้ไม่มีขั้นตอนใดที่ไปทำประชามติเลย
ค่ะ
ไม่มีขั้นตอนใดที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลยว่าให้คุณไปล้มล้มแม่ได้อะไปฆ่าแม่ได้อะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสงสัยตรงนี้ผมเชื่อว่าเดินไปข้างหน้าเราจะต้องไปทำประชามติอยู่แล้วก็จริงแต่เราจะเสียเงินเปล่าเพราะคุณลัดขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณไม่ได้ทำประชามติก่อน
อืม
และคุณก็ไม่ได้ถามศาลรัฐธรรมนูญก่อนว่าคุณทำได้หรือเปล่า
อืม
คุณอาศัยว่าเอ๊ะผมเป็นสสผมเป็นสวผมแก้เลยเพราะผมมีอำนาจ
อืมอืม
เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อขัดแย้งทางข้อกฎหมายซึ่งผมเห็นว่าควรส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อืม อืมอืม
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมันจะออกสามทางครับทางที่หนึ่งศาลไม่รับเลยศาลบอกเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของศาล
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็ตกไปสภาก็เดินหน้าที่วาระสามต่อไปถ้าศาลไม่รับนะ
อืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าศาลรับก็จะเกิดสองกรณี
ค่ะ
กรณีที่หนึ่งศาลบอกว่าเออสิ่งที่เสนอมานั้นเนี่ยทำถูกแล้ว
อืม
ก็เดินหน้าต่อไปก็ประชุมวาระสองวาระสามก็ลงโหวตไปแต่ศาลบอกเฮ้ยที่คุณสมชายกับคุณไพบูลย์กับเพื่อนสวเจ็ดสิบห้าคนบวกกับสมาชิกสภารวมกันสามร้อยหกสิบหกคนเนี่ยเขาเสนอมาเนี่ยมันมีมุมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศาลเห็นว่ามันทำไม่ได้นะ
ค่ะ
ศาลทำไม่ได้ก็ก็ต้องหยุดการกระทำครับ
อืม
หยุดการกระทำแล้วไม่ได้หมายว่าแก้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้นะ
ค่ะ
หยุดการกระทำเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญได้แต่กลับไปแก้รายมาตรา
ค่ะ
หรือศาลอาจจะมีคำแนะนำว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะล้มรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะไม่ได้ห้ามคุณนะรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเนี่ยแต่คุณต้องไปถามประชามติประชาชนก่อนผู้ให้กำเนิด
ค่ะ อืม อืม
รัฐธรรมนูญซึ่งเหมือนคุณยายเนี่ยนะให้กำเนิดคุณแม่นะนะ
ค่ะ
ว่าว่าจะยอมให้ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
อืม
หรือเปล่า
อืม
เพราะประชาชน สิบหกจุดแปด ล้านเนี่ย
ค่ะ
เขาให้กำเนิดมาถ้าประชาชน
ค่ะ
สิบหกจุดแปด ล้านเขาบอกเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้ววันนี้
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้แล้วไม่ดี
อืม
เขาก็ไม่ให้แก้ไอ้เขาก็ให้แก้ให้ร่างใหม่แต่ถ้าประชาชน
ค่ะ
สิบหกจุดแปด ล้านซึ่งหรือหรือหรือส่วนใหญ่ที่มีสิทธิ์อาจจะยี่สิบมากกว่านี้ก็ได้นะครับเขาบอกเฮ้ยไม่เอาแล้วเขาอยากแก้
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำได้ถ้าไม่อยากแก้ก็ต้องก็ต้องยุติครับ
ค่ะ
อันนี้เรื่องก็เป็นแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ